ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า การเปลี่ยนแปลง จักรวาลจำลอง เขตปฐมบท โรงฝึกยุทธของป๋อหลันเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งและหิมะ หิมะทับถมหนาจนถึงหัวเข่า ป๋อหลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นหิมะ เปลือยท่อนบน ตากลมหนาวหลับตา ป๋อหลัน เสียงเย็นชาเสียงหนึ่งดังขึ้น ขวับ ป๋อหลันลุกขึ้น หิมะกระจายไปรอบๆ เขาหันหน้าไปข้างหลัง เห็นบุรุษร่างผอมสูงที่แผ่รังสีทั่วร่าง มีดวงตาแคบราวกับอสรพิษกำลังจับจ้องตัวเอง หลัวเฟิงผ่านสะพานเชื่อมนภาชั้นที่เจ็ดแล้วสิ ว่ายังไง หวั่นไหวหรือไม่ อาจารย์ ปอหลันโค้งคำนับ ไม่พูดอะไร สมาชิกแดนลับดึกดำบรรพ์จะได้รับการจัดสรรอาจารย์ระดับอมตะชนให้คนหนึ่ง และยังสามารถเปลี่ยนตัวอาจารย์ระดับอมตะชนได้ ตามที่สมาชิกร้องขอ บุคคลที่อยู่เบื้องหน้าผู้นี้คืออมตะชนระดับขุนนาง โง่เง่า โง่เง่าจนน่าขบขัน ดวงตาเย็นชาของบุรุษผู้นี้กวาดมายังป๋อหลัน ตอนนี้เธอยังโง่จนยืนหยัดความคิดเดิมอีกหรือไม่ อาจารย์ ผมได้คิดตกแล้ว ป๋อหลันโค้งคำนับเล็กน้อย ว่ามา บุรุษท่าทีเย็นชาถาม ผมยอมรับว่าที่ผ่านมาทะนงตนเกินไป เชื่อมั่นตัวเองเกินไป ป๋อหลันพูดเสียงต่ำ จากนี้ไปการศึกษาป้ายอลหม่านจักรวาลนั้น ผมจะเน้นไปในทางสายมิติเป็นหลัก แบบนี้สิถึงจะฉลาด บุคคลท่าทีเย็นชาเผยรอยยิ้ม เหมือนกับพ่อแม่ได้ตัดสินใจบางอย่างเพื่อลูก แต่ลูกดื้อรั้น ทว่ารอจนถึงลูกเติบใหญ่ แล้วส่วนใหญ่ก็จะพบว่าหนทางที่พ่อแม่เลือกให้นั้นดีที่สุด ด้วยเหตุผลเดียวกัน ปกติการตัดสินใจของปอหลันไม่ได้โง่ ตอนเด็กๆ นักรบจำนวนมากก็ไม่ฉลาดเท่าเขา สิ่งที่เขาเลือกมันจะถูกเสมอ แต่ว่าปัญหาของการเลือกศึกษาป้ายอลหม่านในนครอลหม่านนั้น ผู้ที่ให้ข้อคิดกับปอหลันคือกลุ่มอมตะชน แม้กระทั่งบางคนเป็นจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาล ก็มีความห่วงใยว่าผู้มีพรสวรรค์จะเลือกผิดทาง อมตะชนจนถึงจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาล มีสายตากว้างไกลขนาดไหน อายุขัยที่ยืนนาน ทำให้พวกเขาพบเจอประสบการณ์ของอัจฉริยะมากมายแค่ไหน ข้อแนะนำของพวกเขาล้วนผ่านการกลั่นกรองของประสบการณ์มากาลเวลานาน บางทีถ้าป๋อหลานยืนหยัดในสิ่งที่ตัดสินใจมาแต่ต้น แล้วอีกหมื่นปีแสนปี หรือล้านปีผ่านไป ก็อาจจะได้เป็นสุดยอดนักรบในหมู่อมตะชน แต่หลัวเฟิงในยุคเวลาเดียวกัน เกรงว่าคงสลัดทิ้งห่างอยู่ด้านหลังนานแล้ว พรสวรรค์ด้านมิติของเธอเป็นคนที่เหนือล้ำที่สุด เท่าที่ฉันเคยเจอ บุรุษท่าทางเย็นชากล่าว ต่อให้เทียบกับเหล่าอัจฉริยะในตำนาน ถ้าแค่เปรียบพรสวรรค์ด้านมิติ เธอก็ยังนับเป็นชั้นแนวหน้า การตัดสินใจของเธอในตอนนี้ถือว่าฉลาดแล้ว เธอควรจะยินดีที่มีคู่ต่อสู้อย่างหลัวเฟิงที่อยู่ในยุคเดียวกัน เพราะเขาทำให้เธอได้สติ บุรุษท่าทางเย็นชาว่า ปอหลันนิ่งเงียบ ในดวงตากับฉายแววบางอย่าง หลัวเฟิงหรือในเมื่อเธอไม่เลือกแล้ว ก็จะเริ่มฝึกฝนตามแผนที่ฉันชี้แนะไว้เถิด บุรุษท่าทางเย็นชากล่าว ป้ายโอลหม่านจักรวาล เป็นบันทึกสำหรับการฝึกฝนสายมิติและสายกาลเวลา แต่ในรอบหนึ่งร้อยล้านปีที่ผ่านมา จะมีสักกี่คนที่พัฒนาได้ทั้งมิติและจักรวาลพร้อมกัน ด้วยระดับความก้าวหน้าเท่านั้น ดังนั้นการศึกษาค้นคว้าป้ายอลหม่านจักรวาลมีสามวิธี วิธีแรก เน้นสายกาลเวลาเป็นหลัก สายมิติคอยเสริม วิธีที่สอง เน้นสายมิติเป็นหลัก สายกาลเวลาคอยเสริม วิธีที่สาม ฝึกผสมผสานกันทั้งกาลเวลาและมิติ ผลสำเร็จของวิธีที่สาม ถ้าสำเร็จได้มันจะยอดเยี่ยมที่สุด และที่ผ่านมาปอหลันก็เลือกทางสายที่สามนี้ ถึงเวลานี้ได้เปลี่ยนมาเลือกสายมิติเป็นหลัก กาลเวลาเป็นตัวเสริม ถ้าเลือกทางถูก ความก้าวหน้าจะเร็วจนน่าตกใจ หลัวเฟิง หลัวเฟิงรีบมานี่เร็ว เจ้าบ้า รีบมาหาอูก้าเร็ว หลัวเฟิงที่กำลังพิงอ่านบันทึกกาลเวลาเล่มที่สามและศึกษาตึกตองอย่างจริงจังอยู่ พอได้รับเมลจากอูก้าและหลงจุนมาเป็นชุดๆ พวกเขาทั้งสามเป็นห่วงว่าจะรบกวนการฝึกของหลัวเฟิง ก็เลยส่งมาแค่เมล เพื่อให้ปปถา เอ ไอ ผู้ช่วยของหลัวเฟิง คอยแจ้งว่ามีเมลมาหาเมื่อโอกาสเอื้ออำนวย พวกเขาทั้งสองมีเรื่องอะไรรีบร้อนตามหาฉันนักหนา หลัวเฟิงยิ้มไปส่ายหน้าไป ว่าแล้วเขาก็ออกไปทางระเบียง แล้วพุ่งทะยานขึ้นฟ้า จากนั้นพุ่งตัวไปยังบ้านสวนที่อาศัยของอูก้า ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนัก ในห้องรับแขก ทั้งอูก้าหลงจุนนั่งอยู่ในนี้ บนโต๊ะมีเหล้าชั้นดีตั้งอยู่ เจ้าบ้ามาแล้ว หลงจุนลุกขึ้น หลัวเฟิง หลัวเฟิง อูก้ากลับวิ่งเข้าไปหาก่อนเป็นคนแรก แถมตั้งท่าจะกอดเข้าใส่เต็มรัก เป็นอะไรไป หลัวเฟิงตกใจจนรีบหลบออกด้านข้าง ยิ้มให้อูก้า เกิดบ้าอะไรขึ้นมา เจ้าบ้า นายมันช่างร้ายกาจเหลือเกิน อูก้าคว้ามือหลัวเฟิงเอาไว้ ทั้งฉุดทั้งลากเข้าไปในห้องรับแขก หลัวเฟิงมองเห็นขวดเหล้ารูปร่างคล้ายบ้องไผ่หยกที่ตั้งอยู่บนโต๊ะของห้องรับแขก โดยเฉพาะตัวอักษรซับซ้อนสองตัวบนขวดที่เขียนว่าพิรุณอัศนี ถึงกับร้องขึ้นด้วยความตกใจ อูก้า คนขี้งกอย่างนายถึงกับยอมซื้อเหล้าพิรุณอัศนีเชียว เหล้าพิรุณอัศนีในโลกความเป็นจริงนั้น เกรงว่าแม้แต่เจินเยี่ยนอ๋องก็ยังเสียดายจนไม่ยอมดื่มในโอกาสทั่วไป ต่อให้เป็นจักรวาลจำลอง เหล้าพิรุณอัศนีขวดนี้ ราคายังสูงถึง สามสิบสอง หุ้นหยวน เท่ากับซดเหล้าขวดเดียว ก็เหมือนซดทรัพย์สินทั้งหมดของเจ้าแคว้นคนหนึ่งจนเกลี้ยง ซดเขตปกครองระบบสุริยะหลายสิบเขต แต่ว่าในพวกเขาทั้งสามคนนั้น อูก้าร่ำรวยที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย มันช่วยไม่ได้ ก็ในเมื่อเขามีพ่อที่มีฐานะสูงส่งนัก พ่อของอูก้าถือเป็นบุคคลระดับสุดยอดไม่กี่คนในอาณาจักรจักรวาลฮวงหมัง แต่ถึงกระนั้นก็ไม่กล้าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแบบนี้ แค่เหล้าขวดเดียวจะเป็นอะไรไป อูก้าค่อยๆหมุนเปิดจุกไม้โอ๊กสีดำของขวดไม้ไผ่หยกอย่างเต็มอกเต็มใจ จากนั้นรินเหล้าให้หลัวเฟิง เหล้านี่กึ่งโปร่งใส มีคล้ายๆไข่มุกแก้วผลึกเป็นลูกๆลอยอยู่ข้างใน ไข่มุกแก้วที่อยู่ในเหล้ายังดูคล้ายมีกระแสไฟฟ้าหมุนวนอยู่ แน่นอนเหล้าพิรุณอัศนีในจักรวาลจำลองไม่ได้มีสรรพคุณในการปรับเปลี่ยนสายพันธุกรรมได้เหมือนในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ถ้ามองในมุมของการเสพลับของร่างกายและวิญญาณแล้ว มันมีความรู้สึกอย่างเดียวกัน การดื่มเหล้าพิรุณอัศนีในจักรวาลจำลอง ถือว่าเป็นพฤติกรรมเลิศหรูอย่างยิ่ง มันก็แค่เหล้าขวดเดียวเอง พี่น้องเราฝ่าสะพานเชื่อนภาชั้นที่เจ็ดได้ มันก็สมควรที่จะฉลอง สะใจ สะใจจริงๆ อูก้าอดโห่ร้องไม่ได้ โอ้ พวกนายรู้หมดแล้ว หลัวเฟิงอึ้ง เจ้าบ้า นายนี่เหลือเกินจริงๆ หลงจุนที่กำลังเสพรับรสชาติของเหล้าพิรุณอัศนี อดพูดเสริมไม่ได้ ใช่แล้ว เรื่องแบบนี้ยังไม่ยอมบอก โชคดีที่ได้เมลจากปาเฟิน คนเฝ้าสะพาน อูก้าโวย แหม หลัวเฟิงเหลือกตา ปาเฟินเนี่ยก็ช่าง ฮ่าฮ่าฮ่า เมลนี้ส่งมาได้เหมาะเจาะดีนัก อูก้ารีบบอก นายคงไม่รู้ว่าก่อนนี้ไม่กี่วันบริษัทจักรวาลจำลองได้ส่งเมลมาฉบับหนึ่ง ข้างในมีเนื้อหาเกี่ยวกับการประลองยุทธช่วงชิงสิทธิ์แดนลับ ที่ผ่านมาเขตปฐมบทก็อยู่กันอย่างสันติพอสมควร แต่หลังจากเมลฉบับนี้มาก็เริ่มมีการเขม็งกันเองขึ้นมา ทุกคนต่างก็แข่งขันกัน ต่างก็กลัวถูกเตะไปอยู่แดนลับฟ้าดิน อูก้าส่ายหน้า พวกผู้อาวุโส พวกนั้นดูถูกเด็กใหม่อย่างพวกเราทั้งแปด ฉันทนดูไม่ได้ ก็เลยไปท้าประลองกับพวกเขาบ่อยๆ ประลองกันบ่อยๆ หลัวเฟิงอึ้ง อูก้าเพิ่งจะผ่านสะพานเชื่อมนภาชั้นที่ห้ามา ส่วนผู้อาวุโสในระดับจักรวาลทั้งสามสิบคน มีห้าคนที่ผ่านชั้นที่เจ็ดกับอีกยี่สิบห้าคนผ่านชั้นที่หกมาแล้ว ทำไมล่ะ ท้าประลองไม่ได้หรือ ชาวดาวมังก้าอย่างพวกเราไม่มีคำว่าก้มหัวยอมแพ้ แพ้เป็นเรื่องชั่วคราว แพ้แล้วก็กลับมาสู้ใหม่ อูก้าแคนเสียง พวกโง่เง่าพวกนั้นชอบหลงตัวเอง สุดท้ายต้องบาดเจ็บ เพราะฝีมือฉัน แต่ว่านี่ยังไม่สะใจพอ ที่สะใจคือพวกเขาได้เห็นเมลฉบับนั้น เห็นข่าวที่หลัวเฟิง เธอผ่านสะพานเชื่อมนภาชั้นที่เจ็ดได้ นายไม่ได้เห็นว่าสีหน้าท่าทางของพวกเขาเป็นอย่างไง แบบนั้นแหละที่เรียกว่าเด็ด หลายคนตกใจจนตาโต บางคนจะร้องก็ยังร้องไม่ออก อูก้าหัวเราะคิกคัก ตอนนั้นฉันเอาแต่หัวเราะเยาะพวกเขา พวกเขายังต่อปากต่อคำไม่ออก แบบนี้แหละที่เรียกว่าสะใจ กลับมาแล้วก็เลยมาซื้อเหล้าพิรุณอัศนี มาฉลองให้กับเด็กใหม่ผู้สร้างผลงานใหม่ แล้วก็ได้เป็นถึงบุคคลหมายเลขหนึ่งของกลุ่มเด็กใหม่ในรุ่นเราแล้วด้วย หมายเลขหนึ่งชั่วคราวเหรอ หลงจุนที่อยู่ด้านข้างยิ้มมองหน้าหลัวเฟิง ใช่ หมายเลขหนึ่งชั่วคราว อูก้ารีบพยักหน้ารับ หลัวเฟิงหัวเราะ อูก้า หลงจุน ที่พวกเขาคบหากันถูกคอ เพราะพวกเขามีส่วนคล้ายกันในก้นบึ้ง คือต่างก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ อาจจะด้อยกว่าในบางขณะ แต่จะไม่มีใครท้อถอยหรือพร่ำบ่น มีแต่พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ อูก้า หลงจุน จากนี้ฉันจะเตรียมออกรับภารกิจต่อไป หลัวเฟิงว่า แต่ฉันมีความรู้เกี่ยวกับภารกิจฝึกฝนน้อยมาก พวกนายมีข้อแนะนำอะไรบ้างไหม ภารกิจฝึกฝนยิ่งมีความยากลำบาก รางวัลที่ได้รับก็ยิ่งน่าตกใจอูก้าบอก ฉันมีข้อแนะนำ เพราะฉันได้ใช้สิทธิ์ทั้งสิบภารกิจในรอบหนึ่งร้อยปีนี้หมดแล้ว หลงจุนว่า มันเป็นประสบการณ์ที่อาจารย์บอกฉันมา ทั้งสามเริ่มพูดคุยหารือกัน แผนของหลัวเฟิงคือ ผ่านสะพานเชื่อมนภาชั้นที่เจ็ดให้ได้ก่อน จากนั้นก็ใช้เวลาที่เหลือไปทำภารกิจฝึกฝน ผ่านการฝึกฝนอย่างเป็นระบบในโลกแห่งความเป็นจริง อีกทั้งใช้สิ่งแวดล้อมพิเศษของภารกิจฝึกฝนในการเคี่ยวกล่ำตัวเอง ยกระดับตัวเอง ผ่านภารกิจพิภพทานโลหิตมาได้รับผลดีอย่างใหญ่หลวงมาแล้ว เวลานี้หลัวเฟิงจะไม่ถือว่าภารกิจฝึกฝนเป็นเรื่องธรรมดาอีกแล้ว ทุกๆพิภพแห่งภารกิจฝึกฝนอาจจะมีผลลัพธ์ที่ดียิ่งแอบซ่อนอยู่เบื้องหลัง ขึ้นอยู่กับว่าตัวเองจะได้มาหรือไม่ แน่นอนมันย่อมต้องอาศัยความสามารถ ทั้งสามคุยกันไป ช่วยให้หลัวเฟิงได้เข้าใจวิธีการเลือกภารกิจฝึกฝนอย่างกระจ่างไปด้วย เหล้านี้ยอดจริงๆ ด้านความรู้สึกมันสวยงามกว่าการกระโดดข้ามขั้นระดับจักรวาล หรือการยกระดับของชีวิตเสียอีก หลัวเฟิงหลับตาลง เสพรับการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม ความสบายระดับวิญญาณที่เกิดขึ้น แน่นอน สิ่งเหล่านี้เป็นการจำลองในจักรวาลจำลอง เพราะถ้าเป็นเหล้าพิรุณอัศนีในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วล่ะก็ ขนาดอูก้าเองก็ยังซื้อไม่ไหว ต้องเป็นระดับราชันอย่างเจินเยี่ยนอ๋อง นานทีปีหนถึงจะยอมจ่ายแบบนี้สักครั้ง เหล้านี้ดื่มคล่องคอดี ถึงเวลาต้องไปฟังบรรยายแล้ว วิชาของบันนี้บรรยายโดยอมตะชนระดับราชัน เหมาะกับฉันมาก หลัวเฟิงลุกขึ้น อืม ไม่ส่งละ นายไปได้เลย หลงจุนอูก้าทอดตัวลงบนโซฟา ทบทวนรสชาติของเหล้าพิรุณอัศนี ไม่ยอมลุกไปไหน เวลาฝึกวิชาย่อมทุ่มเททั้งชีวิต นานครั้งได้เสพสุขก็ย่อมต้องดื่มด่ำให้เต็มที่ เจ้าสองคนนี้ เฮ้ย หลัวเฟิงหัวเราะไปส่ายหน้าไป จากนั้นกายสภาพเป็นลำแสงสายหนึ่งเหาะออกไป ทะยานขึ้นฟ้า ในเวลานี้เอง ที่บ้านสวนอีกหลังหนึ่งในเขตปฐมบท คำอธิบายในวันนี้เป็นเรื่องของการผสมผสานระหว่างหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติและทอง หลัวเฟิง มันต้องมาแน่ มัวอีลีน อาซือ พวกเธอเองก็ไปฟังบรรยายด้วย พยายามหาเหตุสักอย่าง ต่อสู้กับหลัวเฟิงสักครั้ง เพื่ออย่างรู้ฝีมือของมัน เรียนรู้ไม้ตายของมัน เพื่อจะได้เตรียมรับมือ พอเริ่มศึกช่วงชิงสิทธิ์แดนลับ จะได้ง่ายหน่อย ชายเสื้อคลุมยาวสีเทาเงินบอก ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับตอนที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพิ่มเติม ตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ